ใส่ความรู้สึกเต็มๆ ท่ามกลางกำลังใจจากแฟนคลับและแขนรอบข้างที่ส่งมอบให้กับศิลปินสาวอารมณ์ดีเป็กกี้ ดารุณีสุทธิพิทักษ์ หรือเป็กกี้ ศรีธัญญาอย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่ทราบข่าวการปิดฉากชีวิตรักกับอดีตสามีรุ่นน้องทางฝั่งของเจ้าตัวเองก็เช่นกันที่ยังคงเดินหน้ามอบพลังบวกกลับคืนไปสู่ทุกๆ คน ซึ่งก็รวมถึงโพสต์แรกบน Instagram พี อี เอ็กซ์ เค วาย เอส ไอ อี ที ยู เอ็น วาย เอ ที่ศิลปินสาวคนดังตั้งใจเขียนเพื่อต้อนรับปีใหม่ สองพันยี่สิบสี่ โดยมีเนื้อหาเป็นการกล่าวคำอวยพรและมุมมองความคิดดีๆเกี่ยวกับการใช้ชีวิต ให้มีความสุขซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง และอย่ากลัวที่จะเจ็บในแบบเป็กกี้ ศรีธัญญา Happy New Year สองพันยี่สิบสี่ ไม่มีงานอยู่ไม่ได้ ไม่มีผู้ชายอยู่ได้ค่ะ ถูกใจถูกต้องถูกเวลา มีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีเงิน กายใจ แข็งแรง สุขให้มากมีทุกข์ให้น้อย มิตรภาพของเพื่อนช่างงดงามอิเอสมีเป็กกี้ ศรีธัญญา ขอให้หัวใจทุกดวงแข็งแรงไปด้วยกันค่ะซื่อสัตย์กับทุกความรู้สึก อย่ากลัวที่จะเจ็บ Enjoy ในทุกรสชาติของชีวิตสวัสดีปีใหม่ค่ะ โดยหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไปได้ไม่นานก็มีทั้งแฟนๆ ทั้งเพื่อนๆ จากในและนอกวงการบันเทิง เข้ามาแสดงความเห็นชื่นชมอวยพร รวมถึงกดไลค์ให้กับความเป็นสาวสตรองของเป็กกี้ ศรีธัญญาอย่างล้นหลาม เรียกได้ว่าเป็นการเริ่มต้นศักราชใหม่ปีใหม่ สถานะใหม่ ที่ปังปุริเย่สมกับที่สาวๆ ทั่วทั้งประเทศยกให้เธอเป็นหนึ่งในซุปตาร์ดอนจริงๆ